วันนี้เอาโกสนสวยๆมาฝากครับ นี่ครับผมนะ สีแดงๆแบบนี้ครับต้นนี้ โกสนสำหรับคนที่ชอบจัดสวนครับนะใบเขาสวยใบเขางามครับ แล้วดูยอดสิครับนี่ยอดเขียวเหลืองแบบนี้ครับผมนะรากเดินดีแน่นอนครับ ไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ต้นนี้ชื่อว่าหัวใจเศรษฐีครับ หัวใจเศรษฐีนั้นบอกได้เลยว่าแดงแดงครับผมนะ วันนี้ครับให้ไปในราคาเพียง 250 บาทจัดส่งฟรีครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เรามีให้สักกี่ต้นครับ ความสวยความงามแบบนี้ครับผม ตามด้วยต้นนี้ครับ แก้วมุกดาครับ แก้วมุกดาไม่มีจำนวนนะครับ มีเพียงกระถางเดียวครับ แต่สวยจริงๆครับผมนะนี่แบบนี้ใบสวยครับใบพายนะฮะดูฮะสีสวยมากครับ ใบทนด้วยนะครับผมนะแก้วมุกดาครับ 250 บาทเท่านั้นครับ ดูยอดสวยๆแบบนี้สิครับแหมสวยงามจริงๆสำหรับแก้วมุกดาครับผมนะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยครับ แก้วมุกดาสีสวยๆครับ หน้าหนาวนี้ครับผมนะได้ไม้สวยไม้งามเชยชมแน่นอนต้นต่อไปครับสำหรับต้นนี้ครับคนที่ชอบสีดำแดงครับผมนะ เอาไปได้เลยครับบางกอกเนรมิตครับ ฝึกออกแดดได้ดีครับผมนะ ชอบแดดชอบแดดนี่นะไปใหม่ๆต้องระวังยอดอ่อนหน่อยนะครับผมนะ ถ้าเขาเขียวเหลืองแบบนี้แสดงว่าเขาจะกัดเป็นสีแดงให้คุณครับผมนะนี่ถ้าเขาเป็นสีเขียวเข้มเนี่ยแสดงว่าจะเป็นสีดำแบบนี้พี่น้อง แต่ถ้าหากสีเหลืองเขียวขึ้นมาแบบนี้ สีแดงเขาจะเยอะนะฮะยิ่งสีเหลืองเยอะ สีแดงก็จะเยอะตามมาเช่นเดียวกันครับ ใครชอบไม้ประมาณสีดำแดงครับผมนะ เอาไปได้เลยต้นนี้บางกอกเนรมิตครับผมนะ ความสวยความงามไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวใบใหญ่ๆครับ และใบร่วงยากด้วยนะฮะ250 บาทเท่านั้นต้นต่อไปกันเลยครับ ต้นนี้ครับผมนะซับเพิ่มพูนครับซับเพิ่มพูนในฟอร์มสวยมากดูฮะสีนี่กำลังเข้าสีเลย เหมาะสำหรับคนที่จะไปเลี้ยงไม้ครับผมนะเตรียมไว้สำหรับหน้าหนาว ให้มันสวยให้มันสีสันเต็มบ้านไปเลยทีเดียวครับซับเพิ่มพูนครับผมนะ ใบสวยๆจัดเรียงกันแบบนี้ครับผม 250 บาทแหมสวยงามครับผมนะ ต้นนี้สวยจริงครับซับเพิ่มพูนฮะใบเรียงขึ้นมาเป็นชั้นๆกันเลยทีเดียวให้ดูฮะนะว่ามันสวยแค่ไหนนี่เห็นตาเปล่านี่สวยกว่าในคลิปอีกนะฮะอ๋อดูกันไปครับต้นนี้ซับเพิ่มพูนฮะ ตามด้วยต้นนี้ครับผมนะ นี่ก็ฝึกแดดได้ครับ ต่อลาบครับผมนะฮะยิ่งโดนแดดยิ่งสวยครับผมต่อลาบเป็นฟอร์มพุ่มที่สวยมากครับผมนะนี่แบบนี้ต่อลาบครับผมใบสวยๆแบบนี้ครับแหมเห็นของจริงที่แบบกัดสีเต็มๆนะพี่น้องเอ้ย แดงแดงครับผมนะใครที่สนใจก็เอาไปครับต่อลาบครับ250 บาทเท่านั้นต่อลาบ ใครชอบสีเหลืองๆครับต้นนี้ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวครับ เศรษฐีเมืองทองครับผมนะหายากครับสำหรับเศรษฐีเมืองทองครับใบกลมๆแบบนี้ครับผมนะลายเส้นเขาสวยๆพี่น้องเศรษฐี เมืองทองครับผมนะอ้าวนี่ใครรับก็เอาไปได้เลยครับ250 บาทจัดส่งฟรีครับเศรษฐีเมืองทองครับผมนะ นี่สวยๆแบบนี้ครับลายเส้นสวยๆกันเลยทีเดียวมีใครสนใจก็เอาไปได้เลยเบอร์โทรครับนะ063 697 4664ครับนะใครสนใจต้นไหนก็โทรหานายหัวมาได้เลยครับผม ไม้ทุกต้นครับคัดเกรด AA มาให้ครับเอ้าดูต้นต่อไปกันครับ เอายูโรป้ามาฝากสักกระถางหนึ่งครับผมนะยูโรป้าครับฟอร์มใหญ่สีสวยครับผมนะคัดเกรด AA มาให้แล้วครับผมนะ นี่สวยๆแบบนี้ครับไม่ใหญ่ไม่สวยไม่เอามาครับฟอร์มสวยๆต้องนายหัวมหาชัยครับเราคัดสรรไม้สวยไม้งามมาให้คุณกันเลยทีเดียวครับผมนี่ใครชอบยูโรป้าก็เอาต้นนี้ไปได้เลยฟอร์มใหญ่แบบนี้ไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆได้เลยครับผมนะในราคาเพียง250 บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีมีปลายทางใครสนใจต้นไหนก็แจ้งมาครับผมเอาอีกสักต้นไหมเอาอีกสักต้นหนึ่งครับผมพอแล้วฮะ <laughs> เอาวันนี้ไปแล้วครับผมนะสวัสดีครับผม